วันนี้ในขณะที่เรากำลังรอทางกองบัญชาการสอบสวนกลางดำเนินคดีอาญากับทนาย ผู้กระทำผิดห้าท่านนะครับโดย ใช้สำนักงานกฎหมายเนี่ยเป็นฉากหน้า เพื่อกระทำผิด ประทุษร้ายทรัพย์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเสียหายเป็นจำนวนเงินกว่าห้าสิบเจ็ดล้านในราคาประเมินนะครับไม่ใช่ราคาตลาดถ้าเทียบเป็นราคาตลาดนี่น่าจะร่วมๆสองร้อยล้านบาท ซึ่ง อยากจะให้สภาทนายความใช้กรณีของความเสียหายครั้งนี้เนี่ยเป็นกรณีศึกษาเพื่อมิให้ เกิดความเสียหายกับประชาชนทั่วไปท่านอื่นๆไม่ไม่ใช่วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อครอบครัวผมเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงขอให้ท่านนายกสมาคมทนายความสภาสภาทนายความ ผู้มาเป็นผู้นำท่านใหม่เนี่ย ได้นำทีม มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรงเสียหาย ได้ทำการ สอบสวนนะครับไต่สวน ถ้าเกิดว่าพบซึ่งเรามั่นใจว่าหลักฐานเราเนี่ยชัดเจนว่าทนายทั้งห้าท่านยังไม่รวมผู้ร่วมขบวนการท่านอื่นๆนะครับ ทำผิดมรรยาทของสภาทนายความชัดเจนอย่างร้ายแรง จึงขอให้ ทำการ พักใบอนุญาตนะครับ หลังจากที่มีการไต่สวนอย่าง รอบคอบแล้วเพื่อมิให้ไปกระทำผิดต่อไปนะครับ
ท่านเรียนถามท่านนายกครับ หลังจากรับเรื่องแล้วดำเนินการไงครับ
รับเรื่องแล้วนะครับ ผมก็จะดำเนินการให้ทางประธานบรรยาตนะครับ ส่งเรื่องให้คณะกรรมการไต่สวนสอบสวน เพื่อที่จะว่าผู้กระทำความผิด ทำผิดจริงไหมนะครับ หลังจากนั้นก็หลังจากที่สอบสวนเสร็จก็ส่งไปที่ประธานบรรยาต พิจารณาว่า จะต้องลงโทษประการใดนะครับ โทษทาง ของทนายความเนี่ยมีโทษอยู่สามสถานก็คือแรกก็อันดับแรกก็คือภาคทัณฑ์ สองก็คือห้ามทำการเป็นทนายความสามไม่เกินสามปี แล้วก็โทษที่ร้ายแรงที่สุดก็คือลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความนะครับ นี่คือตามมาตรา ห้าสิบสอง ของพรบทนายความ แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ถ้าทนายกระทำความผิดมรรยาทเนี่ยผมไม่เก็บไว้แน่ครับ นี่ก็คือให้พี่น้องที่โดนทนายความ ประพฤติผิดมรรยาทหรือไปหลอกลวงหรือฉ้อโกงอะไรต่างๆนะครับ มาร้องเรียนที่สภาทนายความได้เลยนะครับ เพื่อที่จะ สภาทนายความเรามีความโปร่งใสชัดเจนและในยุคผมผมจะเร่งทำคดีให้รวดเร็วที่สุดครับ แล้วจะแจ้งหลังจากเสร็จเนี่ยก็จะแจ้งให้กับทางผู้ร้องทราบ เรื่องนี้สบายใจได้ครับ ในยุคผมไม่ล่าช้าแน่นอนครับ
โอ้ขอแสดงความชื่นชมครับ
ท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็เดี๋ยวเราต้องส่งเรื่องนี้ให้กับประธานมัญญาติทนายความเป็นผู้พิจารณานะครับว่าผิดตาม